ทำเพิ่ม Fortuner นะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ระบบ ล็อกเปิดล็อกแล้วก็ท้ายกันนะครับว่าจะใช้กันได้เหมือนเดิมไหม อันนี้ของเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ ของเดิมใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองมา test ตัวใหม่กัน ล็อกนะครับ อันนี้เปิดล็อก อันนี้เดี๋ยวลองท้าย ตัวใหม่ สุดท้ายดูครับ ล็อก ล็อกครับ เดี๋ยวเราลองมา test ระบบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ วางกุญแจไว้ ติดเรียบร้อยครับ ตัวที่เราโปรแกรมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ของลูกค้านะครับ ของเดิมของลูกค้า วางไว้ เหยียบเบรก เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติ ทั้งสองตัว ไม่ว่าจะหายหรือทำเพิ่มติดต่อมาได้เลยนะครับ 089-404-5880 ขอบคุณครับ